เป็นไฟที่ผมรอคอยมานานมาก แล้วก็ตอนนี้ทำโปรโมชั่นแล้วเรียบร้อยนะผม Nanlite FS 300C
Crazy times, can't you feel it? Is there a reason for it all? Maybe. Take a ride on this pipe train. Hold it in.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวไฟ Nanlite FS 300C แล้วก็เอาไฟตรงนี้เนี่ยมาถ่ายงานในธีมคอสเพลย์กันนะครับ
Gonna catch 'em all. Wheels and deals, a flickering screen.
ก่อนเราจะมา unbox กันนะผมต้องบอกเลยว่าไฟดวงนี้เนี่ย Nanlite FS 300C เนี่ยเป็นไฟที่ผมรอคอยมานานมาก แล้วก็ตอนนี้ทำโปรโมชั่นแล้วเรียบร้อยนะผมลดจากราคาเต็มที่ 19,900 บาท เหลือ 16,900 บาทนะผมช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเล็งๆอยู่เนี่ยต้องจัดมาแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไฟดวงที่กำลังแรงมาก แล้วก็ได้แสงสีที่เป็น RGB ด้วยนะครับมาดูกันเลยว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับผมไฟซีรีส์ SF เนี่ยเป็นไฟที่มาในกล่องแบบนี้นะผมก็คือต้องบอกว่ามันเป็นไฟที่ราคาประหยัดเพราะฉะนั้นกล่องเนี่ยเขาจะไม่มีกระเป๋าให้จะมาในกล่องกระดาษแล้วก็มีโฟมบุมาแน่นหนาอย่างนี้เลยนะครับเปิดออกมาเจอไฟอย่างนี้เลยครับนี่อย่างนี้เลยครับผมก็คือเป็นกล่องแล้วก็มีไฟด้านในอย่างนี้เลยอันแรกมีใบประกันและคู่มือก่อนนะครับผมไฟนะครับ Nanlite FS 300C มาห่อมาแบบนี้นี่นะครับไฟของเรามีแค่นี้เลย body นะผมน้ำหนักอยู่ที่ 3.23 กิโลกรัมนะครับผมเนื่องจาก body เนี่ยมันมีแค่นี้เลยก็คือไม่มีอะแดปเตอร์นะครับผมไม่ต้องต่อ controller ไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์เพิ่มน้ำหนักรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย 3.23 กิโลกรัมเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมไม่หนักมากนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผมในกล่องก็จะมีโคมมาให้นะครับผมซึ่งโคมเนี่ยก็คือเป็นสไตล์ของ Nanlite นะครับผมที่ข้างในเนี่ยจะมีรอยแบบอย่างนี้ นี่ ซึ่งมันจะช่วยในการสะท้อนแสงเร่ง output ของไฟเพิ่มมาได้อีกนิดหนึ่งนะครับผมเป็นสไตล์ของ Nanlite นะครับแล้วก็จะมีสายไฟให้ 1 เส้นนะครับผมซึ่งสายไฟ 1 เส้นตรงนี้เนี่ยสามารถต่อจากตัว body เข้าไปยังปลั๊กของเราได้เลยโดยไม่ต้องผ่านอะแดปเตอร์นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้ในกล่อง 3 ชิ้นนะครับพร้อมใช้งานพร้อมลุย ไฟ Nanlite FS 300C ตัวนี้นะผมก็คือมีกำลังอยู่ที่ 300 วัตต์นะผม output อยู่ที่ 34,200 ลักซ์นะผมในโหมด Daylight นะผมและไฟตัวนี้เนี่ยปรับเคลวินได้ตั้งแต่ 2,700 เคลวินจนถึง 7,500 เคลวินนะผมแล้วก็สามารถปรับสีในโหมด HSI เนี่ยได้ถึง 36,000 สีเลยนะผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมี Built-in Effect มาให้ถึง 15 Practical Effect กันเลยทีเดียวนะครับ
In a peace means out of peace. There's love for us beyond these.
ตัวไฟนะผมมีที่เสียบก้านร่มมาให้นะผมอยู่ฝั่งซ้ายนะสามารถหมุนแล้วก็เสียบก้านร่มเข้าไปได้เลยนะผมตัวเมาส์มาในเมาส์ Bowens นะผมก็คือสามารถถอด ที่ป้องกันออกนะครับแล้วก็เสียบโคมหรือว่า softbox ที่เป็นเมาส์ Bowens เข้าไปได้เลยนะผมซึ่งในนี้เนี่ยผมเสียบเป็นโคมของเขาเข้าไปนะครับผมการใช้งานเนี่ยก็ถือว่า เข้าใจง่ายนะผมก็คือใครไม่เคยใช้ไฟเนี่ยมีไฟตัวนี้ไปดวงแรกเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมจอด้านหลังนะผมเป็นจอ LCD นะผมมี knob control นะ2 knob นะผมก็คือ knob ด้านซ้ายเป็นการควบคุมกำลังนะผมแล้วก็ knob ด้านขวาเป็นการควบคุมปรับเมนูต่างๆแล้วก็มีปุ่มโหมดมาให้ด้านล่างนะผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเพื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์ได้อีกด้วย จุดสังเกตว่าไฟตรงนี้เป็นไฟ Nanlite FS 300C ก็จะมีแถบด้านข้างตัวนี้ครับผมเป็นสีฟ้าบ่งบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไฟตัว C ถ้าเกิดว่าเป็นตัว B หรือ Bicolor เนี่ยตัวนี้จะเป็นแถบสีส้มนะครับสำหรับการ control และการเชื่อมต่อนะผมก็คือไฟตรงนี้เนี่ยสามารถ control ทุกอย่างได้ผ่านปุ่ม on board ได้เลยนะผมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อด้วยบลูทูธผ่านแอป Nanlink ได้อีกด้วยนะครับผม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยไฟตรงนี้เนี่ยโคมไฟด้านหน้าผมสังเกตแล้วก็ผมว่าดีมากๆนะผม เห็นไหมครับมันจะเป็นแก้วนะผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็น เหมือนแผ่นป้องกันแมลงนะผมก็คือเป็นแก้วคล้ายๆรังผึ้งนะสำหรับขยายกำลังไฟออกไปแล้วก็เป็นแผ่นแบบป้องกันแมลงด้วยเวลาที่แมลงมาติดอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ผ้าเช็ดได้เลยแน่นอนครับต้องรอให้ไฟมันเย็นก่อนนะถึงจะเอาผ้ามาเช็ดได้นะครับ สำหรับการรับประกันนะผมไฟตรงนี้เนี่ยมี warranty มาให้ถึง2ปีนะผมถ้าเกิดว่าลงทะเบียนเนี่ยซื้อไปแล้วลงทะเบียนเลยเนี่ยจะขยายระยะประกันเนี่ยเป็น3ปีเลย จุดเด่นของเจ้าไฟตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันคือไฟ color ที่มีกำลังสูงถึง300 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปจัดไฟเนี่ยไฟที่เป็น color เนี่ยมักจะใช้เป็นไฟที่ย้อมฉากหลังทำ rim light หรือเอาไปจัดในจุดต่างๆของฉากเนี่ยการที่มันมีกำลังสูงเนี่ยนั่นหมายความว่ามันสามารถใช้คู่กับไฟดวงใหญ่ๆเช่น Forza 500 หรือว่า Forza 720 ได้โดยที่กำลังเนี่ยมันสามารถ balance กันได้สมมุติเราใช้ไฟที่เป็น color เนี่ยกำลังต่ำๆไฟ 720 เรามีกำลังถึง720 วัตต์ก็จริงแต่ว่าพอเราได้ไฟที่ย้อมฉากไม่แรงพอแล้วเนี่ยไฟ 700 วัตต์ของเราเนี่ยเราก็อาจจะเปิดได้แค่ 20 หรือว่า 50% เท่านั้นการที่เรามีไฟย้อมสีฉากหรือไฟทำ rim light ที่มีกำลังสูงพอเนี่ยทำให้เราสามารถดันกำลังของไฟหลักเราได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นไฟ color ที่มีกำลังสูงเนี่ยบอกเลยว่าจำเป็นมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไฟตรงนี้ไปใช้ในสถานการณ์จริงกันดูนะผมว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นไงบ้างซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะถ่ายในธีมคอสเพย์นะผมแล้วก็ใช้ไฟเนี้ยย้อมสีฉากทำเอฟเฟกต์ต่างๆในฉากดูครับว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเซตไฟถ่ายกันนะผมก็ไฟที่เป็นไฮไลท์ของเราวันนี้ก็คือ Nanlite FS 300C นะผมซึ่งผมตั้งเป็น backlight นะผมอยู่ด้านหลังฉากนะซึ่งตัว backlight เนี่ยผมยิงเป็นไฟสีชมพูย้อนกลับมาเลยโดยที่มีฉากเป็นกระดาษฟอยล์กั้นนะผมแต่ว่ากระดาษฟอยล์ของผมเนี่ยมันจะมีเป็นริ้วๆแบบเหมือนเป็นตารางเหลี่ยมๆเนี่ยก็คือมันจะมีบางช่วงบางมุมที่แสงเนี่ยมันจะแลบผ่านรูตรงนั้นเข้ามานะครับผมมันจะเห็นเป็นคล้ายๆ flare อยู่ด้านหลังนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมใช้ฟิลเตอร์ที่เป็นฟิลเตอร์ แฉกดาวด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่มีไฟย้อนกลับมาเนี่ยมันจะเห็นเป็นแฉกๆเป็นแบบว่า4แฉก6แฉกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไฟ Nanlite FS 300C อีกดวงหนึ่งผมใช้ 2 ดวง อีกดวงหนึ่งผมตั้งเป็น hair light ด้านบนนะผมก็คือบูมขึ้นมาแล้วก็ตั้งเป็น hair light modifier เนี่ยผมใช้เป็นตัวโคมที่เขาแถมมาให้กับไฟเลยนะผมแล้วก็ไฟหลักที่ผมใช้ในเซตนี้ก็คือ Nanlite FS 300B อีก 1 ดวงครับผมซึ่งไฟตัว B เนี่ยมันเป็น bicolor ได้ทั้งขาวแล้วก็สีส้มนะผมแต่ว่าผมใช้เป็นสีขาวนะผมสำหรับจัดไฟเซตนี้นะผมเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะจัดไฟอีกแบบ 2 แบบเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมในเซตนี้นะผมจะทำให้แสงมันนุ่มลงมาหน่อยเมื่อกี้ผมไม่ใช้ softbox เลยนะผมใช้ไฟหลักเนี่ย Nanlite FS 300B ยิงเปลือยมาเลยนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมใช้ softbox เป็น Nanlite Parabolic 90 เซนนะผมก็จะได้แสงนุ่มลงมาหน่อยแล้วก็ตั้งใกล้นะเพื่อให้ได้แสงนุ่มๆมาที่แบบแล้วก็ได้ shadow เข้มลงนิดนึงนะครับ
There's love for us beyond these walls. Coping and hoping that the tide will turn green. There's a chance in the stars. Let's keep on looking. Who's leading us here? Who's leading us there? Is this a real revolution now? Is this a real revolution? Revolution, revolution, revolution.
โอเคครับผมในเซตนี้นะผมไม่ทำอะไรเลย ผมแค่ปิดไฟดวงหลักนะผมเพราะว่าผมจะถ่ายเป็น silhouette นะให้เห็นแบบเป็น feel คอนเสิร์ตก่อนเปิดไฟหลักนะเหมือนนักร้องขึ้นเวทีมาแล้ว แล้วก็ไฟยังมืดอยู่เตรียมเปิดคอนเสิร์ตนะผมก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงนะผมแค่ปิดไฟดวงหลักแค่นั้นเอง
Send all my love to those that hate, dissolve it all. Oh, the light shines bright into the dark, it ain't too pretty, take a peek inside.
โอเคครับผมแล้วก็ทำการป้ายยากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ถ้าเกิดใครสนใจไปซื้อกันได้ที่ COB Media Thailand นะผมราคาเต็มอยู่ที่ 19,900 บาทนะผมแต่ตอนนี้โปรโมชั่น 16,900 บาทเท่านั้นเองนะผมก็ไปตามกันได้เลยนะครับ
Is this a real revolution now? Is this a real revolution now?